ช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้อ่านะครับ มีน้องเขาถามว่าอย่างนี้ น้องเขาถามว่าให้ช่วยแนะนำเรื่องการเดินบัญชี เพื่อยื่นกู้หน่อยค่ะ นะครับ ไม่มีหน้าร้านใช้เลขที่บ้านในการจดทะเบียนการค้าจดคือไม่มีหน้าร้านแต่จดทะเบียนการค้า เป็นสินค้าซื้อมาขายไป อยากจะต่อเติมบ้านให้เป็นโซนเก็บของ เลยไปยื่นกู้ที่ธนาคารสีเขียว ธนาคารบอกว่ายอดเงินสุทธิผ่าน คืออะไรยอดเงินสุทธิผ่าน แต่รายได้ไม่แน่นอน ให้ลองเดินบัญชีใหม่แล้วค่อยมายื่นเลยจะลองถอนเงินในบัญชีออกกดออกมา แล้วก็ฝากเข้าไปใหม่ คือพูดง่ายๆปั่นไปปั่นมานะ คือกดออกมาวันนี้พรุ่งนี้ก็เอาไปฝากใหม่ ทิ้งไว้ครึ่งวัน <laughs> ทิ้งไว้ครึ่งวันเนี่ยนะ จะทิ้งไว้ทำไมครึ่งวัน ทิ้งไว้ครึ่งวันแล้วก็กดออก แล้วจะแล้วจะไปฝากทำไมนะ ก็ทำการฝากเข้าออกอย่างเงี้ยจะดีไหมนะครับ อ่า แล้วเมื่อฝากเงินเข้าแล้วต้องเป็นเวลาตรงกันกันทุกเดือนไหม คือเช่นทุกวันที่สิบ ทุกวันที่สิบก็ทุกวันที่สิบของทุกเดือนต้องเข้า ทุกวันที่สิบห้าเข้าเนี่ย คือต้องตรงกันไหม อ่าและต้องฝากเข้าออกอย่างน้อยกี่ชั่วโมงถึงจะกดออกมาใช้จ่ายได้ <laughs> โอ้ แล้วจะเอาเข้าทำไม เข้าไปแปดโมงแล้วเข้าที่เคาน์เตอร์แปดโมง นะ เพราะเขาดูออกนี่ครับ เขาดูรายละเอียดได้ว่าเข้าเคาน์เตอร์หรือเป็นการโอนตังค์เนี่ย เข้าที่เคาน์เตอร์แปดโมง เก้าโมง อ่ะ สิบโมงแล้วกัน แบงก์เปิดสิบโมง เข้าเคาน์เตอร์สิบโมง ถอนออกบ่ายสอง จะไปเข้าทำไมอ่ะนะ เขาก็ถามว่าท่านใดพอมีวิธีการเดินบัญชีที่ดีกว่านี้หรือง่ายกว่านี้ไหมคะ ช่วยแนะนำหน่อยอ่ะผมจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> ก็ จากเรื่องเมื่อกี้นะครับ ก็เขาบอกว่าไม่มีหน้าร้านนะ แต่ว่าใช้เลขที่บ้านในการจดทะเบียนการค้า แล้วก็ซื้อทำธุรกิจซื้อมาขายไป กู้เงินเพื่อต่อเติมบ้านนะ ไปยื่นธนาคารแล้วธนาคารบอกว่าไอ้นั่นเดินดี ไอ้นี่ไม่แน่นอน ก็เลยไม่ให้ผ่าน ลองเดินบัญชีใหม่ แล้วค่อยมายื่น ถามว่าลองเดินบัญชีใหม่แล้วค่อยมายื่น มันจะทำให้กู้ผ่านไหม ไม่รู้ อ่า เดี๋ยวไปดูเป็นข้อๆแล้วกัน ผมแกะมาให้ละนะ ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเจอปัญหาเรื่องนี้แหละ แล้วหลายคนจะถามวิธีการเดิน statement เป็นยังไงนะครับ อ่า ต้องบอกว่าให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมแบ่งเป็นสักประมาณ สี่ หัวข้อ อันนี้ยังไม่พูดพูดถึงเรื่องการเดิน statement เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนนะ แต่ให้คุณเข้าใจ concept ก่อนนะ คือหนึ่ง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจของคุณน่ะ ธรรมชาติมันมีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่าเป็น margin กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า มี margin กี่เปอร์เซ็นต์นะ เช่นธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ย margin ต้องไม่ต่ำกว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจอะไรธุรกิจที่ผมเห็นนะลูกค้าผมบอกว่าธุรกิจกำไรแม่งขายไปร้อยบาทกำไรแปดสิบบาทอ่ะ ต้นทุนแค่ยี่สิบบาทนะคุณต้องเข้าใจธุรกิจคุณก่อนธุรกิจคุณอ่ะกำไรเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธุรกิจของเรามีกำไร margin เท่าไหร่เนี่ยมันเรารู้เรารู้อยู่แก่ใจของเรานะแล้วก็รู้กันอยู่ในวงการแต่ธนาคารเขาจะมีกำหนดของเขาไว้เลยนะฮะธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้ากำไรเท่าไหร่ธุรกิจค้าส่งเสื้อผ้ากำไรเท่าไหร่ธุรกิจขายของอุปโภคบริโภคค้าส่งเท่าไหร่ค้าปลีกเท่าไหร่ธนาคารเขาจะมีเป็นมาตรฐานของเขาอยู่อันนั้นช่างเขา แต่เราต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจเรามีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์หลายคนบอกว่าไม่รู้ผมเนี่ยนะจะหงุดหงิดทุกครั้งที่เวลาถามลูกค้าเวลาเราจะไปแก้หนี้ให้ลูกค้า นั่งคุยนั่งสัมภาษณ์กันเหมือนเหมือนขอสินเชื่ออะไรผมต้องไปนั่งซักนั่งถามแล้วก็มีลูกน้องคอยจดทำธุรกิจพี่ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อืออาอืออาคิด ผมพี่ พี่คิดทำไมอ่ะพี่ต้องรู้หรือเปล่าว่าพี่ค้าขายอ่ะพี่ต้องกำไรเท่าไหร่ไม่งั้นพี่จะขายของได้เหรอพี่จะกำหนดราคาขายได้เหรอเออนะเพราะฉะนั้นต้องรู้นะครับว่าธุรกิจเรามีก่อนที่จะไปพูดเรื่อง statement เอาตรงนี้ก่อนให้เข้าใจก่อนธุรกิจคุณมีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์สองการเดิน statement มันเป็นแค่เรื่องรองเดี๋ยวผมจะบอกให้อีกที ข้ามไปก่อนข้อสามนี่คุณต้องเตรียมเอกสารบัญชีซื้อบัญชีขายเอกสารบิลซื้อบิลขายนะคุณต้องเป็นคนเตรียมเอาเรื่องจริงก่อนคุณต้องเตรียมแล้วคุณต้องรู้อ่ะคุณต้องมานั่งดูอ่ะบิลซื้อบิลขายนะครับธนาคารเนี่ยเขาดูที่บิลซื้อผมเนี่ยนะเวลาผมเป็นสินเชื่อผมก็เป็นสินเชื่อเก่ามาก่อนนะผมดูบิลซื้อผมดูบิลเงินออกอ่ะมากกว่าเงินเข้านะแล้วเวลาผมจะ make ให้ลูกค้าผมจะ make ที่เงินออกให้เนียนๆเอ้ยใช่เออเงินออกให้เนียนแล้วบิลบิลซื้อให้เนียนๆอ่ะนะหลายคนบิลซื้อไม่เคยเนียนแต่แม่งยอดขายกระฉูดพอซักไปซักมาพี่แล้วพี่ขายของเยอะขนาดเนี้ยแล้วกี้ผมถามสต็อกพี่ไม่มีเลยอ่ะพี่บอกไม่ค่อยสต็อกสินค้าหรอกสต็อกไม่เยอะเพราะว่ามันซื้อเร็วขายเร็วแล้วเดือนที่เดือนที่พี่บอกผมเดือนนี้มันยอดขายมันกระฉูดเลยอ่ะแล้วสต็อกก็ไม่มีแล้วของพี่ก็ไม่เห็นจะซื้อของเข้ามาเลยอ่ะแล้วพี่เอาของที่ไหนไปขายเนี่ยยอดขายมั่วป่ะเนี่ย <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้นะครับบิลซื้อบิลขายเราต้องเราต้อง คุณต้องคุณต้องรู้อ่ะคุณต้องเตรียมแล้วคุณจะตกผลึกอ่ะคุณต้องทำการบ้านเยอะๆนะแต่ผมบอกว่าให้เน้นที่บิลซื้อสำหรับผมนะผมเน้นที่บิลซื้อหรือเงินที่ออกไปอ่ะเอาให้มันเนียนๆเพราะว่าอะไรเงินที่ออกไปอ่ะส่วนใหญ่มันต้องชัดเจนอยู่แล้ว ถูกไหมเพราะคุณซื้อของออกไปอ่ะมันต้องมีอ่ะคุณซื้อของคุณต้องขอใบเสร็จเขาทุกครั้งอยู่แล้วแหละ แต่เวลาคุณขายของทีใบเสร็จอาจจะลืมก็ได้หรือขายของแล้วไม่เอาเงินเข้าก็ได้ นะมันบอกได้ไงเช่นผมเดิน statement เดือนนึงเดือนละล้านแต่จริงผมผมขายเดือนละล้านสี่ล้านห้านะพี่อีกสี่ห้าแสนผมไม่ได้เอาเข้าอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าเกิดเราเราขายเราเราไปซื้อของเขามาเข้าอ่ะเราอาจจะบอกว่าเราซื้อเงินสดก็ได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถามคุณซื้อเงินสดคุณซื้อของก่อนที่จะถามว่าคุณซื้อเงินสดหรือคือซื้ออะไรนะต้องถามว่า เอ่อเวลาซื้อของกันทีเนี่ยสั่งทีเยอะไหมอ่ะเกิดลูกค้าถามลูกค้าบอก โอ้ยนานๆสั่งทีสั่งทีเยอะๆเลยสั่งทีกัน สองสาม ล้านอ่านะเราก็รู้แล้วโอเค มึงสั่งของทีกัน สองสาม ล้าน สั่งทีเยอะๆ สต็อกเยอะๆ อ่ะถามไปถามมา เอ้ยพี่แล้วทำไมเงินออกน้อยจัง อันเนี้ยเดือนนี้มันเงินไม่ค่อยออกเลย อ๋อ ก็ซื้อเงินสด ซื้อเงินสด อ่ะเหรอ แล้วซื้อเงินสดที สองสาม ล้านเลยเหรอ <laughs> เอาเงินสด สองสาม ล้านไปจ่ายเขาเหรอ ไม่มีเอกสารยืนยันเลยเหรอพี่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสินเชื่อมันก็คล้ายๆกับตำรวจเหมือนกันนะ <laughs> คุณต้องถามเพื่อให้ลูกค้าไปลงหลุมอะ ลงหลุมที่เราขุดล่อไว้ให้ได้ ถ้าเขาไม่ตกหลุมแสดงว่าเป็นของจริง แต่ถ้าเกิดเขาตกหลุมเนี่ยแปลว่าเขาโดนเราหลอกแล้ว และเรารู้แล้วว่าเขาหลอกเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบิลซื้อบิลขายเอกสารการเขาเรียกว่า cash flow เข้า cash flow cash in cash out คุณต้องรู้นะ คุณต้องชัดเจนนะครับ อย่างที่ผมบอก statement เป็นเรื่องรองนะ นี่เริ่มเข้าใจนะ statement การเดินบัญชีเนี่ยนะ ทีนี้เรามาคุยเรื่อง statement แล้วกัน คุณไม่ใช่เดิน statement แบบตะพึดตะพือตะบี้ตะบัน บ้าบอคอแตกนะฮะ ตะพึดตะพือตะบี้ตะบัน บ้าบอคอแตก เราต้องรู้ด้วยว่า หนึ่ง statement ของเราเนี่ยเดินให้มันสัมพันธ์ คุณขายของยังไง คุณเก็บเงินยังไง statement ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ขายของชิ้นใหญ่ๆ เงินเข้าต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ๆ ขายของชิ้นเล็กๆ เงินเข้าอาจจะเป็นเงินเข้าก้อนเล็กๆ หรือถ้าเข้าเป็นก้อนใหญ่ก็ต้องเป็นการเข้าแบบที่เคาน์เตอร์ หรือที่ตู้ฝากเงิน ถูกไหมอ่าเพราะไม่มีหรอกลูกค้ามาซื้อพร้อมๆกันสิบคนแล้วโอนมายอดเดียวให้คุณไม่มี เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเข้าใจธรรมชาติของการ เขาเรียกเข้าใจธรรมชาติของ transaction ของแต่ละอัน รับเงินจ่ายเงิน ต้องให้มันเป็นธรรมชาติ ต้องให้มันเนียนนะ อันนี้คือผมสอนเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าเปิดคอร์สได้นะเนี่ย <laughs> อ่ะ นะ คุณต้องรู้มีการเขาเรียกว่าธรรมชาติของการรับเงินจ่ายเงินเป็นยังไง ไป ไปค้นคว้าด้วยตัวเองก่อนแล้วกันนะผมบอกแค่นี้แหละ สุดท้ายเนี่ยพอคุณรู้ว่า คุณบอกว่า เอ่อ คุณมีกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมียอดขายเดือนละ ห้าแสน ธุรกิจคุณมียอดขายเดือนละ ห้าแสน คุณมีกำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน ก็คือ แสนห้า เท่ากับคุณมีกำไรเดือนละ แสนห้า ถามต่อว่าสต็อกสินค้าจะเป็นต้องสต็อกเยอะไหม ไม่จำเป็นต้องสต็อกเยอะ แล้วถามต่อว่าพี่ใช้จ่ายอะไรบ้างครับเดือนเดือนหนึ่ง อ๋อ ก็มีรถผ่อนรถอยู่ ผมกับเมียคนละคัน แล้วก็มีลูกนะ ก็เดือนนึงไม่น่าจะเกิน เจ็ดแปดหมื่นนะครับ เอ๊ะ ยอดขายพี่เดือนละ ห้าแสน กำไรเดือนละ แสนห้า ใช้จ่ายเดือนละ เจ็ดแปดหมื่น เท่ากับพี่ต้องเหลือเงินเก็บเดือนละ เจ็ดแปดหมื่น หรือ สี่ห้าหมื่น เป็นอย่างน้อยสิพี่ แล้ว statement พี่อ่ะมันไม่มีเงินคงเหลือเลยอ่ะ เงินมันไปอยู่ตรงไหนอะครับพี่ เออ ผมก็ เออ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้นะพี่นะ ถ้าพี่บอกว่ายอดขายพี่อ่ะ ห้าแสน ดูจาก statement เดินเข้าออกเนี่ย เดือนละ ห้าแสน กำไรเดือนละ ห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร แสนห้า เนี่ย ค่าใช้จ่ายไม่เกิน เจ็ดแปดหมื่น พี่ต้องมีเงินเก็บไว้ในบัญชีเนี้ยเป็นเงินนอนก้นๆอยู่เลยอ่ะ ประมาณเดือนละเจ็ด เดือนละห้าหมื่นอ่ะ เดือนละห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่น ปีนึงพี่ต้องมีเงินสะสมอยู่เนี้ยอย่างน้อยหกแสนแล้วนะ แล้วเงินมันไปอยู่ตรงไหนครับพี่ เออผมเอออึกอักอึกอักเออผมบอกเลยพี่ถ้าพี่จะพูดแบบนี้พี่อย่านะพี่บอกแบงค์เลยผมซื้อทองซื้อทองเก็บไว้เออหรือผมให้แม่ผมโอนเงินไปให้แม่ <laughs> อะไรเงี้ยอย่าอึกอักอึกอักเพราะว่าเขาจะรู้เลยว่าคุณมั่วคุณปั่น statement มานะนี่คือมันเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งกว่าการที่มาถามว่าต้องปั่น statement ยังไงนะนี่ผมสอนแบบลึกซึ้งกว่าที่คุณจะต้องเข้าใจว่าต้องปั่น statement ยังไงนะเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม <laughs> เรียกรู้ว่าปั่น statement ยังไงคือถ้าจะถามว่าปั่น statement ยังไงต้องบอกว่าเอาเอาหลักการง่ายๆนะครับเขาจะมี T บวกสามบวกสองอะไรเงี้ยคือพูดง่ายเอาเข้าวันจันทร์วันศุกร์ไว้วันพฤหัสหรือวันพุธห้ามออกห้ามออกหมดเข้าหมื่นหนึ่ง เข้าหมื่นหนึ่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสต้องห้ามออกเกินเกินหมื่นอ่ะอย่างเงี้ยหลายคนก็จะงง เอาเป็นว่าหลักการง่ายๆคิดง่ายๆ เข้าวันนี้พรุ่งนี้ออกห้ามเกินครึ่งของของของที่เข้าวันนี้เอาแค่นี้พอละ นะหลักการง่ายๆ อย่าไปรู้ลึกซึ้งเยอะแยะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณคุณจะต้องเดินตามธรรมชาติของธุรกิจคุณ ถ้าคุณไปปั่น statement เนี่ยแปลว่าคุณหลอกแบงค์ว่าคุณมีรายได้มากพอที่จะผ่อนได้แต่จริงๆรายได้คุณมันไม่มากพอที่จะผ่อนได้ไงภาพออกไหมสมมติว่า statement คุณน่ะมันวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าคุณสามารถซื้อบ้านได้แค่สองล้านห้าเพราะมันคำนวณมาแล้วว่ายอดขายธุรกิจของคุณเนี่ย ยอดขายเท่านี้มันซื้อบ้านได้แค่สองล้านห้ามันผ่อนได้แค่สองล้านห้าแต่คุณอยากที่จะไปกู้ให้ได้มากกว่านั้น คุณก็สร้าง statement ขึ้นมาเพื่อที่ไปกู้ให้ได้มากกว่านั้นแต่จริงๆแล้วธุรกิจคุณมันได้แค่นี้สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นหนี้เสียเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำว่าวิธีการปั่น statement หรอกนะครับอ่ะนี่ก็คือช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้นะตอบซะยืดยาวเลย